เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่คาดหวัง 90 ล้านใช่ไหมดูยอดค่ะ
ใช่ เกินฝันเกินเป้า
เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่คาดหวัง 90 ล้านใช่ไหม
ใช่
ดูยอดค่ะ 112 ล้านดีใจด้วยไม่ต้องห่วงค่ะดีใจด้วย
เกินเกินฝันเกินเป้าวันแรกที่แบบตัดสินใจมาร่วมงานกันเนาะ question mark เต็มไปหมดเพราะว่าทุกคนก็ตั้งเป้าว่าปีนี้ต้องปิดร้อยก็ไม่คิดว่าจะทำได้
ใช่ เก่งมากพี่ย่า
ตั้งไว้แค่ร้อยเดียว ไม่มีร้อยในหัว คาดหวังว่าห้าสิบล้าน
เป็นคนขายว่าเราตั้งเป้าร้อย่ล้าน
ใช
แล้วก็พี่ธัญญาทำหน้า
อ๋อ
question mark กลับมาว่าจะทำได้จริงๆเหรอ
เออ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจธัญญา
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ